สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องยายมะนาวอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายมะนาวพาเพื่อนๆนำเกร็ดความรู้เรื่องราวอยากได้ สีชวนชมออกมาสีสวยๆสีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชวนชมแฟนตาซี หรือว่าชวนชมสีล้วนนะคะเพื่อนๆ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเราจะทำยังไง เราจะทำแบบไหนเราถึงจะได้ชวนชมที่เราต้องการสีต้องการดอกที่ว่าสวยๆออกมาดังที่ใจนึกใจคิดอยากได้นะคะเพื่อนๆ เรามารู้ เบื้องต้นกันเลยค่ะ ว่าเราต้องเริ่มยังไง เราต้องทำแบบไหน อันดับต้นๆ อันดับแรกเลยค่ะเพื่อนๆ มารู้จักกับนี่เลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกของชวนชมต้นนี้นะคะเพื่อนๆ ต้นนี้เป็นลูกของชวนชม สีเหลืองคาราเมลค่ะ สีคาราเมลนะคะเพื่อนๆ แต่ทีนี้ยายมะนาว ยังไม่แน่ใจว่าสีคาราเมลต้นนี้จะออกมาดอกยังไงแบบไหน ยายมะนาวจะต้องแยกนะคะ แยกกอของลูกของสีคาราเมลต้นนี้ออกค่ะ แยกออกเผื่อว่าเราอยากได้สีต่างๆ สียังไงสีแบบไหน ถ้าเราไม่แยกนะคะ ชวนชมของเราก็จะไม่โขดใหญ่ ก็จะไม่ต้นใหญ่ ลำต้นก็จะไม่สวย เราก็ต้องเตรียมแยกออกจากกระถางตัวแม่นะคะ พอแยกออกปุ๊บเราก็รอดูว่าประมาณกี่เดือน โขดชวนชมก็ประมาณ ห้า เดือนนะคะทุกคน อย่างเร็วสุดก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือน ห้า หก เจ็ด เดือนแล้วแต่เราชอบโขดเล็กโขดใหญ่ แล้วแต่เราชอบว่าเราจะเสียบกี่ยอดต่อกี่ยอดนะคะเพื่อนๆ การเลี้ยงชวนชมไม่ใช่ว่าเลี้ยงวันนี้พรุ่งนี้ได้สวยเราก็ต้องให้การดูแลรักษา ตัวนี้นะคะเพื่อนๆ เป็นสีเหลืองคาราเมลนี่ค่ะ สวยไหมคะ สีเหลืองคาราเมลของยายมะนาวเป็นการต่อยอดเสียบยอดจากตัวแม่ ที่เราแยกต้นแยกโขดออกมานะคะเพื่อนๆ เรามาเริ่มต้น แยกโขดแยกต้น เหมือนต้นนี้เหมือนกันค่ะ ต้นนี้ก่อนที่เราจะได้สีสวยๆแบบนี้ เราก็ทำการ ต่อยอดเสียบยอดนะคะเพื่อนๆ ต้นสูงๆโคร่งๆโยงเย่งเราก็ต้องตัดนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องตัด ส่วนต้นนี้ค่ะเพื่อนๆ เรามาดูว่าต้นนี้นะคะเพื่อนๆ นี่ก็คืออีกต้นหนึ่งของยายมะนาว วันนี้ยายมะนาวจะให้เพื่อนๆดูสังเกตดูว่ายายมะนาวเปลี่ยนกระถางไว้แล้ว แล้วทีนี้เหมือนว่า เหมือนว่าชวนชมต้นนี้ ไม่สวยเลยค่ะเพื่อนๆ อย่างสูงนี่ค่ะ สูงนี่ค่ะ เท่ากับสะโพกของยายมะนาวเลยนะคะ ต้นนี้วันนี้ยายมะนาวก็เลยจะมาพาเพื่อนๆ รู้ว่าถ้าเราชวนชมของเราเป็นลักษณะแบบนี้ เราจะแต่งแต่งยังไงแต่งทรงพุ่มยังไง เรามาดูเลยค่ะว่านี่ก็คือนะคะ นี่ค่ะ มันสูงๆอย่างนี้เราต้องตัดยอดทิ้งนะคะ เพื่อนๆเราไม่ต้องเสียดายนะคะ ยอดเราเอาประมาณเราต้องต้องการให้ทรงพุ่มนะคะ เราก็ต้องตัดทิ้งเลยนะคะ เพื่อนๆเราตัดทิ้งเลยเนี่ยไม่ต้องเสียดายเราเก็บเก็บยอดตรงนี้ไปเสียบเสียบได้นะคะ เพื่อนๆเราดูนะคะว่าเราจะเอาตรงไหน แต่ถ้าเป็นตาตาออกมาอย่างนี้จะไม่น่าไม่น่าจะจะแตกดีนะคะ เพื่อนๆเราก็ต้องตัดเลยค่ะ ตัดเลยนะคะนี่ค่ะ ตัดออกเลยแล้วเราก็จะ นี่ตัวนี้เป็น สีแดงนะคะ สีแดงกำมะหยี่นะคะ เพื่อนๆสีแดงกำมะหยี่ยายมะนาว เก็บไว้เสียบได้ค่ะ เก็บไว้เสียบได้ประมาณ เก็บไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์เราก็ค่อยเสียบนะคะ เพราะว่าแผลของเขาจะได้ไม่เน่านะคะ เพื่อนๆเราเก็บไว้ แต่ต้นนี้เราก็ จะทำทำการ ทำการเสริมดินให้เขานิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ ดูนี่เลยค่ะ ดินใบก้ามปูนะคะ เราก็ยกโขดขึ้นมาใหม่ ยกโขดขึ้นมาใหม่นะคะ เราต้องดัดนะคะ เพื่อนๆ ถ้าถ้าเราไอ้นี่เราก็ใช้เชือกนะคะ ดัดดัดเลย ดัดได้เลยนะคะ เติมโขดให้น้องเขานิดนึงค่ะ เติมดิน ชวนชมไม่ตายง่ายๆนะคะ เพื่อนๆถ้าเรารู้วิธีทำเพราะว่าต้นนี้ยายมะนาวตัดแต่งรากไว้เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เหมือนว่าเขาสูง เขาสูงสูงโย่งไม่สวยนะคะ ยายมะนาวพยายามจะดัด เดี๋ยวให้เขาแตกยอดขึ้นมาแล้วยายมะนาวก็จะดัดนะคะ ดัดให้เขาแตกตาแตกยอดใหม่นะคะ เพื่อนๆ นี่ก็คือตัดแล้วเราก็จะได้ชวนชมที่ว่า ไม่ไม่สูงโดเดนะคะ ไม่สูงโดเดแล้วเขาก็จะเป็นทรงพุ่ม เราพยายามเราพยายามปรับปรุง ปรับปรุงเราพยายามดูชวนชมของเราว่า เออเขาออกมาแบบไหนตรงนี้เราเราสามารถ เราสามารถปรับปรับตรงนี้ได้นะคะ เพื่อนๆเราสามารถปรับให้ให้กิ่งของเขาน่ะ เอ็นไปทางไหนก็ได้เราใช้ลวดนะคะ ดึงก็ได้เดี๋ยววันหลังยายมะนาวจะพาเพื่อนๆนะคะ แต่งกิ่งนะคะ แต่งกิ่งดึงกิ่งนะคะ ให้ให้เขาออกมาแบบสวยๆนะคะ เพื่อนๆวันนี้มาค่ะ เรามาดูว่า เรามาดูว่าชวนชมต้นที่เราจะจะแยกออกมาเนี้ย ชวนชมที่เราเม็ดเม็ดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆชวนชมเม็ดที่เกิดขึ้นมานี่ หลายเดือนแล้วนะคะ ทุกคน หลายเดือนแล้วค่ะ แบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะเขาจะมาเป็นโขดของเราประมาณสามสี่เดือน สี่สามสี่สี่เดือนนะคะ ทุกคนเนี่ยก็จะต่อต่อได้แล้วนะคะรอให้เขารอให้เขาต้นแก่จัดนะคะ ให้เขาเป็นต้นสีขาวๆก่อนนะคะ ให้เขาแก่จัดแล้วเราค่อยค่อยจะ ค่อยจะเสียบต่อยอดให้เขานะคะ ให้ให้ต้นเขาแก่จัดๆนะคะ เพื่อนๆเราก็จะดึงออกเลยค่ะ เราก็จะดึงออกโอ้โหนี่ค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมนี่ค่ะเขาเริ่มโขดโขดเขาเริ่มออกแล้วค่ะ นี่คือชวนชมเริ่มเริ่มโขดออกนะคะ เพื่อนๆนี่คือเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ เราดึงออกเลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยค่ะ โขดโขดของชวนชมเขาเรียกโขดนะคะ โขดของชวนชมที่เรา อาจะนำไป ไว้เนี่ยค่ะ ไว้ตัดต่อกิ่งนะคะ เพื่อนๆไว้ตัดต่อกิ่งเราไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เราก็ เอากระถาง กระถางที่เราเตรียมไว้ก็คือกระถางเล็กๆนี่เห็นไหมคะ มีเหมือนเดิมค่ะ มีถ่านนะคะ มีถ่านเหมือนเดิมยายมะนาวจะชอบ ใช้ถ่านให้ชวนชมนะคะ เพราะว่าชวนชมจะได้ สวยๆค่ะ เป็นคาร์บอนให้ กับต้นไม้นะคะ ต้นนี้ยายมะนาวยังไม่ได้รื้อดูรากเดี๋ยววันหลังนะคะ นี่คือชวนชมที่เรา นี่ค่ะ คือชวนชมที่เราเตรียมไว้แล้ว การการเสียบยอดจะดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เพื่อนๆ การเสียบยอด การเสียบยอดจะดีอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ค่ะเพื่อนๆ การเสียบยอดการต่อยอดจะเป็นลักษณะแบบนี้ เราจะได้ชวนชมนี่สิสีหนึ่งนะคะ นี่อีกสี แล้วก็นี่อีกสีค่ะ นี่ค่ะ เป็นลำต้นเดียวนะคะเขาเรียกอ่าชวนชมแฟนตาซีนะคะ เพื่อนๆ นี่จะเป็นลำต้นเดียว นี่เป็นการเสียบยอดต่อยอดที่เราได้ชวนชมออกมาสวยๆ ยายมะนาวถึงจะพยายามพาเพื่อนๆเนี่ยค่ะ การที่เราอยากได้ชวนชม ดอกสวยๆสวยๆแบบนี้เราต้องต่อยอดเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆต้องต่อยอดเท่านั้น เราไม่สามารถรู้ได้ว่าดอกเขาจะออกมาแบบไหน ถ้าดอกเขาออกสวยก็โอเค แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้ดอกดอกออกมาเองก็ได้ค่ะไม่เป็นไรแต่เราต้องตัดนะคะ ตัดเลยตัดให้เขาแตกออกมาเองนะคะ เรามาทำการเรียนรู้เลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแฟนตาซีอย่างสวยเลยค่ะ เดี๋ยวดอกของน้องกิ่งนี้ก็จะบานออกมาเป็นน่าจะเป็นสีแดงคาราเมลหรือว่า สีแดง สีแดงข้างสีแดง อะไรประมาณนี้เลยค่ะ นี่ต้นนี้เนาะมันยังเขายังบานไม่ไม่เต็มที่นะคะยังบานไม่เต็มที่ตัวนี้เป็นกระดิ่งทองค่ะ เหลืองกระดิ่งทองนะคะ ต้นนี้เป็นกระดิ่งทองนะคะ เพื่อนๆเราก็เอาดินตัวนี้แหละค่ะ ดินตัวเดิมนะคะ เพื่อนๆเอาดินตัวเดิม วางน้องอันละต้นนะคะ แล้วก็วาง ต้นชวนชมของเราเลยค่ะ โขดของเขาก็จะสูงขึ้นนะคะ เพื่อนๆเราอย่าเพิ่งตัดนะคะ เพื่อนๆเพราะว่าเพราะว่า ให้เขาลำต้นแก่จัดแล้วเรา นี่ค่ะ เราค่อยตัดทีเดียวนะคะ เพื่อนๆเราค่อยตัดทีเดียว เราค่อยตัดทีเดียว เวลาเราเราต่อยอดค่อยตัดทีเดียวนะคะ เราตัดเฉือนทิ้งแล้วก็เราก็ต่อยอดได้เลยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ชวนชมของเราก็จะ เราก็จะได้โขดชวนชมนะคะ เพื่อนๆที่สวยนะคะ นี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ที่เพื่อนๆอยากได้ ชวนชมหลายๆสีนะคะ การต่อยอดเสียบยอดทำไม่ยากนะคะ เดี๋ยวยายมะนาวจะ อี พี หน้าคลิปหน้าเดี๋ยวยายมะนาวจะพาเพื่อนๆนะคะ ทำการเสียบยอดนะคะเพื่อนๆทำการเสียบยอดต่อยอดของชวนชมทำแบบไหนให้รอดทำแบบไหนให้ชวนชมของเราออกมาดูดีและสวยงามนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะก็เป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้ชวนชมปลูกง่ายเลี้ยงง่ายนะคะเพื่อนๆทุกๆสีทุกๆแนวเราชอบแบบไหนเราอยากได้สีอะไรมาอยู่ต้นเดียวกันเราก็สามารถทำให้เป็นชวนชมแฟนตาซีได้ค่ะสวยๆคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามาถ้าชอบคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามให้ยายมะนาวเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายมะนาวทำคลิปดีๆสร้างผลงานดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆท่านที่มากดไลค์ท่านที่มากดแชร์ท่านที่เข้ามากดคอมเมนต์ให้นะคะขอบคุณมากมายขอบคุณจากใจยายมะนาวค่ะคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ